เอ้ย
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
จมอยู่ เฮ้ย
วันนี้ก็จะพาเด็กๆมาเล่นน้ำนะครับ ในคลองหรือในเหมือง
ไอ้ขนมมีบ้าฮักหรอ อันเช่นอันนี้นะ
นะครับ ก็ทำแพมาเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยดาเนาะ
วัดวัดไปนี่พามันไปทางนึงกูลอยตาม ว้าลอย
อันนี้ก็อยู่นานะครับ อยู่นา มาเล่นน้ำในคลองพาเด็กมานะครับพา
ไอ้เหี้ย ว้าย
เด็กมา
ก่อนกูเข้าฟังเลย
นะครับมันหลายที่ก็
ตรงไหนฮะ ว้าวตรงไหน
ก็ยังไม่เปิดเนาะสวนน้ำต่างๆ ก็เลยเด็กๆอยากเล่นน้ำก็เลยพามาเล่นในคลอง
เจ๊งนี้ก่อน เจ๊งเรือกูเป็นรูละ
นะครับ ก็เล่นแบบ
จะเอาขาหมดลงไปนะมึง
พื้นบ้านนะครับ ทำเพ โฟม
โอ้
มาลองลอย นะครับแพแพก็แตกละโฟมแตกโฟมบาง
ไอ้ว่าลอยอีกทางนึงนะเบิ้ลเนาะ ว่ายน้ำอยู่
ก็เศษโฟมต่างๆนะครับทำมาเล่น
คนลึกแล้ว เออ เออคนลึกแล้วไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ลไอ้เบิ้ลมึงลองไปบอทางนี้แหละทางนี้
อีกทางนึงทางก็พอ
ทางทาง
ทางนั่นแหละ
ทางทางนี้นะ
เออ ขึ้นทางนั่นแหละ
มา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 ลองขึ้นลอง
ฮักอะไรอยากว่าฮักเลย
มาขอขึ้นก่อนขอขึ้นก่อนเบิ้ลเดี๋ยวมันฮัก
คอยดูฮักดิคอยดูฮักดิ
กูไม่ได้เล่น
โอ้เฮียแค่นี้แม่งก็บ่รอดละ
เจ๋งจับไปดู
น้ำมันคุณชิบหายเฮีย
เอ้ยอย่าให้อย่ายกขึ้นอย่ายกขึ้น
เอาคืน
จับไปไอ้เบิ้ลจับไปกูเด้อ
เอากูจับไปข้างล่างเนี่ย
จับไป มาจับตรงนี้ไปน่ะ ไม่มันจะกินยกขึ้นเอา
เออเอาเลยเลย
ระวังไม่พายบาทนะ
เนื้อกระโดดขึ้นเลย
ก็มาขึ้นต้องฟังเถอะ
เนี่ย ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยจม
เย้
เฮ้ยขอลองเลยขอลองเลย
ก็ขึ้นต้องฟังเถอะ
ว่ามันขึ้นจากข้างหลังนี่ดีกว่าเอ้ยได้ได้ได้เอาเอา เอาขึ้นมาเอาเอาขึ้นมา
ได้ได้เลยทำไมมันขึ้นได้วะ
เอาใส่ใส่ใส่ ไปลูก
ไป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 กูใส่อยู่ไป
ไปไป
กูลอยดิ เออได้เฉย
ว้าว
อุ๊ย
ว้าว
จมจมจม
ตาย
มีการตานไหม
บอกมันไง ว้า
มาขอขึ้นดู
โอ้ยก้อนกูเกือบตาย
กูเห็นนะบอกเลย
เฮ้ยมันขึ้นได้ดิ
จริงที่มึงอีกจริงนะคะ
ดูเขาขึ้นดู
ระวังไม่พายบาด
หักดอก
นะไม่พายก็นั่นน่ะ ไอ้เจ๋งคืนฮักนะเห็นไหมฮักแล้วนะไอ้เจ๋ง
มาขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อย
อืม
อันนี้นะ ตัวมันหักตั้งนานหรอก ไหน อันนี้นะเรียนฮักตั้งแต่ตอนนั้น
อ๋อ เออ
โอ้
บ่มีแว่นเหรอเหี่ยมองทางบ่ได้
โอ้ ไม่ได้เลยเองจะจมแล้ว มาจมมาจมไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดไอ้เบิร์ดมันตกนะมันทำไมกูไหนว่ายน้ำได้เลย ถ้าแบบแบบขึ้นสึนามิมาถึงขนาดกู้มาจับกูได้ เฮ้ย